วันนี้เรามาหัดตัดต่อคลิปสนุกๆแบบนี้ไปเรียกยอดวิวกันดีกว่าค่ะ
อุ
ขั้นตอนง่ายๆไม่ยุ่งยาก เพียงดูคลิปนี้จบ
อุ
ทำเป็นแน่นอนจ้า เดี๋ยวเพื่อนๆตั้งกล้องแล้วทำคลิปตามนี้นะคะ สาม สอง หนึ่ง เริ่ม หลังจากนั้นเพื่อนๆทำแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวไปดูวิธีการตัดต่อกันเลยจ้า ได้คลิปแล้วเปิดแอป CapCut ขึ้นมาเลยค่ะ กดเครื่องหมายบวกเพิ่มโปรเจกต์ใหม่ แล้วเลือกคลิปวิดีโอที่เพื่อนๆเตรียมไว้ขึ้นมาค่ะ ขั้นตอนแรกเลื่อนเคอร์เซอร์ไปยังตำแหน่งที่เพื่อนๆกำลังเริ่มกระโดดถอยหลังไปใส่ต้นกล้วยค่ะ ได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วจิ้มที่คลิปหนึ่งครั้ง แล้วกดแบ่งแยก ส่วนนี้เราไม่เอากดลบทิ้งได้เลยค่ะ จากนั้นเลื่อนเคอร์เซอร์ไปยังตำแหน่งที่เพื่อนๆกำลังวิ่งออกมาจากกอกล้วยค่ะ ได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วจิ้มที่คลิปหนึ่งครั้งแล้วกดแบ่งแยก เลื่อนเคอร์เซอร์ไปยังตำแหน่งที่เพื่อนๆวิ่งออกมาแล้วทำท่ากระโดดตอนโดนดีดค่ะ ได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วกดแบ่งแยก กดค้างที่คลิปที่เราแบ่งแยกไว้ตอนเราวิ่งออกมาค่ะ แล้วเลื่อนไปด้านหน้าสุด จิ้มที่ท้ายคลิปแรกค่ะ เลื่อนเคอร์เซอร์ไปยังตำแหน่งท้ายสุด แล้วเลื่อนหาฟังก์ชันตรึง จิ้มที่คลิปตรึงหนึ่งครั้ง แล้วเลื่อนหาฟังก์ชัน Overlay หรือภาพซ้อนค่ะ คลิปตรึงจะเลื่อนลงมาอยู่ด้านล่าง จากนั้นเลื่อนหาฟังก์ชันลบ บี จี ค่ะ เลือกการลบแบบกำหนดเอง เลือกแปรง ปรับขนาดหัวแปรงตามต้องการค่ะ กดค้างที่ตัวเราแล้วระบายสีให้ทั่วตัวได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วกดเครื่องหมายถูกค่ะ กดย้อนกลับ เลือก keyframe เลื่อนเคอร์เซอร์ไปด้านหน้าเล็กน้อยค่ะ ใช้นิ้วสองนิ้วกดค้างที่ตัวเราย่อส่วนลงเล็กน้อยค่ะ แล้วลากไปไว้ที่ตัวเราด้านหลังได้เลยค่ะ กดค้างที่ท้ายคลิปด้านล่างค่ะ แล้วเลื่อนกลับมาให้ถึง keyframe เลยค่ะ ผลลัพธ์จะออกมาประมาณนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะไปทำในส่วนของตอนที่เราเอานิ้วเข้าไปดีดบ้างค่ะ เลื่อน cursor ไปยังตำแหน่งที่เราเอามือเข้าไปดีดค่ะ ได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วจิ้มที่คลิปหนึ่งครั้งแล้วกดแบ่งแยก จิ้มที่คลิปมือเราหนึ่งครั้งแล้วเลื่อนหาฟังก์ชัน Overlay หรือภาพซ้อนค่ะ กดค้างที่คลิปมือเราค่ะ แล้วลากไปด้านหน้าสุดได้เลย จิ้มที่คลิปด้านล่างหนึ่งครั้งค่ะ จากนั้นเลื่อนหาฟังก์ชันลบ บี จี เลื่อน cursor ไปยังตำแหน่งที่เรากำลังเอามือเข้าไปดีดค่ะ จากนั้นเลือกฟังก์ชันการลบแบบกำหนดเอง เลือกแปรง ปรับขนาดหัวแปรงตามต้องการค่ะ ระบายสีนิ้วของเราเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วกดเครื่องหมายถูกค่ะ ผลลัพธ์จะออกมาประมาณนี้ค่ะ เพื่อนๆสามารถนำคลิปไปใส่เอฟเฟกต์เสียงและบันทึกคลิปวิดีโอเอาไปเรียกยอดวิวในเพจของเพื่อนๆได้เลยค่ะ หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ